มาค่ะ ติดตามกันต่อค่ะ ตอนนี้เอาอ้อยออกจากรถหมดแล้วค่ะ เอาอ้อยออกจากรถหกล้อหมดแล้วค่ะ วิธีการก็คือเอารถไถมา ไปเฮ็ดจั่งใดค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ เพิ่นสิเอารถไถมาเอาออกจั่งใดเบิ่งกันค่ะ มาค่ะ ติดตามกันต่อค่ะ วิธีการกู้รถหกล้อที่มันล้มขึ้นค่ะ เขาเฮ็ดจั่งใดกัน สงสัยเอารถ เอารถไถมาดึงค่ะ เอาอ้อยออกจากรถหมดก่อนค่ะ ติดตามกันต่อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไร่ธนพรด้วยนะคะ เริ่มปี เริ่มฤดูกาลอ้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มาเจอแบบนี้เลยค่ะ รถของไร่ธนพรเองจ้า แต่โชคดีดวงดีอยู่ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ทั้งคนขับทั้งรถก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากค่ะ มาดูวิธีการกู้รถขึ้นนะคะ เขาเฮ็ดจั่งไหนแผ่น
เอารถไถลากรถจีบประคอง
เดี๋ยวต้องสอบถามดูค่ะว่าวิธีการเอาขึ้นเขาทำยังไงค่ะ ติดตามดูค่ะ วิธีการเอารถขึ้นเป็นยังไง เขาจะทำยังไงกัน วิธีการที่จะเอาขึ้นเขาทำยังไงคะ
ฮะ
วิธีการเอาขึ้นเขาเฮ็ดจั่งไหนคะ
ตอนนี้โซ่ผูกครับคนละครับตัวนี้ งัดขึ้นตัวนี้ล่ะ
เอาเอารถชีพงัดทั้งนี้ขึ้น
เออเอาเขาจีบพัดตั้งนี้ขึ้นมาโซ่ถึงตะพุ่น
เอารถไถดึงทั้งพุ่นแม่นบ่ค่ะ อ่า วิธีการก็คือนะคะ คือเอารถเอารถคีบประคองทางนี้ค่ะ เอารถคีบงัดทางนี้ งัดรถทางนี้ค่ะ เอารถคีบงัดรถอยู่ทางนี้ขึ้น แต่ว่ารถไถดึงทางพุ่นค่ะ เนี่ยรถไถ รถไถดึงทางพุ่นรถคีบประคองรถ ฟังทางนี้ค่ะคนละฝั่งค่ะ รถคีบเป็นตัวประคองรถไถเป็นคนดึงค่ะ วิธีการนะคะ ต้องเก็บช่วยกันแล้วค่ะ ต้องเก็บอ้อยออกให้หมดช่วยกันค่ะ เราจะเอารถขึ้นกัน เก็บช่วยกันนะคะ เบิ่งสภาพรถค่ะอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลย พอรถขึ้นได้แล้วก็ต้อง มาประเมินมาดูมาตรวจ ดูรถกันด้วยค่ะว่าเสียหาย หรือไม่อย่างไงค่ะ แต่ที่ดูดูแล้วนะคะไม่น่าจะเสียหายอะไรมากนะคะแต่ต้องดูตอนขึ้นได้ก่อนค่ะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะฝั่งทางนี้จะเอารถคีบค่ะ เอารถคีบมาดัน
เอาข้างล่างเขาลงที่เอาลูกที่หรอวะดันขึ้นซอย เฮ้ยขอตัวที
เนี่ยค่ะวิธีการ
ครับจับไปนี่นะฉากมันนี่นะฉากมันเลย รวบก็ฉากมันเลยกินแล้วแหละเออนั่น
เอาโซ่คล้องค่ะเอาโซ่คล้องฝั่งนี้
ฉากมัน
แล้วก็เอารถไถดึงฝั่งพุ่นค่ะเอาโซ่คล้องฝั่งทางที่มันล้ม
เออ เออเออเออเอาหันแล้ว
โซ่ไปใส่รถไถ ไปกอกับรถไถค่ะ เขาสิดึงรถขึ้นกัน
ห้องบัว เข้ามาซอยกันครับ เออ เข้ามาซอย
อ่ะไป สู่ด้วยของ เจอกับรถไถค่ะ
รถแล้วยกกลางเลย
มาดูค่ะมาดูนะคะวินาทีเอารถขึ้นค่ะ มาลุ้นกันค่ะ นี่ค่ะ คล้องโซ่แล้วเด้อค่ะเกาะฟังพุ่นแล้วก็มา เกาะก็รถไถเอารถไถดึงค่ะ จับตาดูกันดีๆนะคะ ขึ้นไม่ขึ้นยังไงมาดูกันค่ะ แต่ประเมินแล้วน่าจะขึ้นค่ะ ประเมินความเสียหายเสียหายแล้วก็ไม่น่าจะเสียหายมากนะคะ ความเสียหายของรถหกล้อนะคะ ไม่น่าจะเสียหายมากอะไรกระจกก็ไม่แตกค่ะ
ถอยเด้อพี่น้องถอยเด้อ
นะไปดึงแล้วค่ะ เอาขึ้นเด้อ อย่าให้เป็นหยังเด้อแม่ย่านางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิให้รถปลอดภัย
ลงมัวสายลงสายลง
ฮะ
โอ้โหไกลแล้วไกลแล้ว
รุดแล้วนะอุ้ยก็รุดแล้วแท้โซ่ก็ได้
ตัวนี้ทั้งนี้ ตัวนี้จะได้ไหม
ของจังไหนอ่ะ
ถึงแล้วก็แล้วดอกด้วยนะมามาตั้งแต่กันแล้ว นักฟังความเสียข้างหลังก็นัก
อ่ะอ่ะถอยถอยถอย เฮ้ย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  เฮ็ดโอ้โอ้เป็นยังไงล่ะ รถไถดึงค่ะ
ว่างไว้เด้อ
ปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้อแม่ย่านางเลย
ไป
เอาค่อยๆลงมาลูกค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมาลูก โอ้ ได้แล้วค่ะ รถขึ้นมาตรงแล้ว เป็นจังไหนบ่ล่ะเพชร
โอ้มาแตกดอก
ยังว่าก็ลงอยู่ได้
รถรถขึ้นได้แล้วค่ะประเมินความเสียหายบ่มีหยังเสียหายค่ะปลอดภัยดี
นี่สีซื่อๆนี่เทียบไหมนี่
ฮะ
ห้องนี่สีขึ้นว่ามันสีซื่อๆนี่
เออ
พวกฉีกก็เสื้อเตีย
อืม
โอ้ยน้ำหนักน้อยแล้วก็
อ๋อบ่เป็นหยังหลายเนาะเพชรเนาะ
หมู
เบิ่งแล้วรถบ่ได้เป็นหยังหลายค่ะคอกฉีกซื่อๆเดี๋ยวไปเฮ็ดใหม่นิดเดียวค่ะ
ดอกโน่นน้ำมันไฟ
คือว่าบ่เป็นหยังหลายน้ำมันเด้อค่ะ
น้ำมันเหียอยู่มันนอนโดนเด้รถคัน
อุ้ย น้ำมันเหี่ยอยู่เพิ่นนอนโดนว่าซั่น
เหียหลายเติบอยู่หรอก
เพิ่นนอนอยู่โดนโพดน้ำมันเหี่ยตะลิตนรถข่อยเนาะโอ้ย
<laughs>
ก็พี่ต้นรถไปนอนอยู่ตั้งโดน จะเสียอ้อยออกหมดจะเสียเอาขึ้นได้ แม่งมันก็แข้งขางเดียวมันก็เป็นตะลมเนาะค่ะ ดึงข้างหน้าต่อค่ะไปที่นี่ ดึงไปข้างหน้าต่อ ดึงขึ้นจากลมก่อนค่ะบ่มีคนขับข้างในบ่ เฮ้ย คนข้างบ่ต้องมีคนบังคับพวงมาลัยข้างในบ่ อยู่เลยตี เอาอยู่ดากมาเลยค่ะ อยู่ดากขึ้นจากลมพอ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 ได้แล้วได้แล้ว
ถ่ายหลุมมันแน่มาถ่ายห้ลุมมันแน่
โอ ยบ่เป็นหยังดอกค่ะคอก
ถ่ายหลุมมาแน่นี่
ถ่ายหลุมมันเนี่ย
อ่ะฮะถ่ายหลุม
ถ่ายของหลุม ลงลงจำเลย
นี่ค่ะ ไหนเบิ่ง
นี่เลย
โอ้หลุมยางเลิกเลยค่ะนี่
ดินมันขาด
ดินมันขาดลงยางเลิกเลยนี่
ขาดยังเลย
นี่ เลยเห็นให้รถตก
อ้าวไม่เสียหาย
อ่ะเสียหายมีหม่องเสียหายบ่
หายดอก
มีแต่คอกคอกมันสีกน้อยๆ
คอกคอก
คอกซีดนิดหน่อยค่ะบ่เป็น
นี่เดี๋ยวตัวนี้ขาด
คอกฉีกซื้อ
หยังค่ะ
นิดหน่อย
ดูแล้วไม่เกิดความเสียหายอะไรนะคะรถปลอดภัยดีคนขับก็ปลอดภัยดีค่ะ
ไอ้หลุม
เก็บไว้เป็นประสบการณ์ค่ะเก็บไว้เป็นประสบการณ์นะคะ เตือนสติเตือนใจตัวเองนะคะทุกๆท่านนะคะที่ติดตามที่ชมอยู่นะคะ
เออน้ำมันสิย่อยลงอยู่ดอกเพราะว่ามันนอนโดน มันไหลอยู่ดอก
ขับหกล้อขนอ้อยนะคะ ถ้าทางไม่ดีไม่มั่นใจไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เก็บไว้เป็นประสบการณ์ของคนขับเองด้วยจ้า
มันเฮีย
วันหนาบ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังบ่
แต่อันนี้ก็ยังบ่ยุบบ่บ่บ่แตกเลย
บ่อยู่
บ่บ่
นี่วะ
เออ
บ่
คอยกระโดดลงมาเหยียบอันนี้วะต่ำบ่บ่แตกเลยว่ะ
กระโดด กระจกรถเนาะมันแข็งเลยเด้อเนาะ
ของ ของแท้เด้
อืม
บ่เนี่ยคันมันเดียเนี่ยมันตัวนี้มันซึมแล้วเนี่ยมันบ่ซึมเลยเด้
เครื่องมันใหม่อยู่
มันบ่เป็นหยัง
อืม
แค่ของ
ปกติ ถ้ามันติดเคียงถ้ามันติดเคียงเนาะนี่มันมันสิ
ได้ดึงไอ้หมอนี่ดึงยางยากเลยเนี่ยเอารถถีบก็
น้ำมันไหนน้ำมันเคียงมันสิฉีดออกไปทั่วเด้
ดึงยางยากเลยเด้อนี่
เหมือน
มันสิขึ้นไปเนี่ยเขาดับพันเวลามันก็บ่เป็นหยังหัวล่มแล้วก็ติดเลย
พี่นะมาทายหลุมพี่นะ
ตายแล้ว
ถ่ายแล้วจ้าหลุมถ่ายแล้ว วัดดูวัดดูลึกเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่อ่ะมาดูหลุมกันค่ะ ดูหลุมที่มันตกเลยค่ะประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณกี่เซน
เจ็ดสิบเซนได้
ท่วมล้อท่วมล้อไป
ฮะ
เจ็ดสิบเซนได้
เจ็ดสิบเซนได้ค่ะหลุมหลุมประมาณเจ็ดสิบเซนได้นะคะ
เพราะว่าเคลียร์ดินออกเนาะ ต้องเคลียร์ดินมันไหลลงพื้นอ่ะมันเต็ม
พี่เขามาวัดดูแล้วหลุมประมาณเจ็ดสิบเซนได้
ความสูงของอ้อย ความใส่
เห็นไหรถหกล้อขนอ้อยล้มได้ค่ะ
ชุดลักเนาะ
เจ็ดสิบเซน
อ้อยขึ้นชุดอ้อยอ้อยขึ้นชุดลัง
ขนอ้อยประมาณสิบสามตัน
ชุดลัก
อืม
น้ำหนักอ้อยน้ำหนักรถประมาณสิบแปดตัน
อ้อยประมาณสิบสามตัน ฮะ
ประมาณสิบแปดตัน
โอ้ไม่ใช่ค่ะอ้อยประมาณสิบแปดตัน
เออรวมหนัก น้ำหนักรถน้ำหนักอ้อยรวมรวม
รวมน้ำหนักรถน้ำหนักอ้อย
เออ
น้ำมันเป็นหยังบ่ค่ะน่ะ เบิ่งถังน้ำมัน
บ่เป็นหยังแต่ว่าแค่มันหัวอัน
ที่ตัวนี้ชี้
นี้มันคือ
หือ
ตัวล็อกดำชี้
ฮะ
ฮะ
ตัวล็อกดำชี้
หัวหัวมันนะ
นี่ตัวล็อกดำ
เด้
ล็อกดำฉีก
เป็นหยังดอกเอาไปกับเ
มันเป็นหยังหลายบ่ล่ะตายักมันฉีกนั่น
เยี่ยมไหม
มันไม่เชื่อมันแล้วดำบิดอ่ะ
อ๋อ
เอาเอาไหม
อ๋อ ล็อกดำฉีก
หาน้ำหม้อน้ำ
เบิ่งความเสียหายตัวล็อกดำฉีกค่ะ ต้องไปเชื่อมใหม่ค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ ตัวล็อกดำนี่ค่ะ ฉีก นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อืมโอ้
นี่ล็อกดำตัวนี้ส่วนส่วนนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ที่ว่าล็อกดำชี้
ตรงนี้ฉีกค่ะ
ขี่ขี่มันนักเทลงทางนี้ดิ
ล็อกดำฉีกข้างฝั่งลงฝั่งทางลงค่ะต้องเฮ็ดจั่งใดคะล็อกดำนี่ ไปเชื่อมซื่อๆแม่นบ่
เขายกขึ้นเขาก็ สีเขาก็เชื่อมตัวเนาะ
ไม่อยากเลย
บ่
ก็ดันเขาเขาก็ดัดเขาดัดใบหญ้าเขาดัดไปแล้วก็
บ่ยากแม่นบ่ค่ะ สรุปภาพรวมประเมินความเสียหายแล้ว ไม่มีไม่เกิดความเสียหายมากค่ะ
ประมาณสามพัน พันละ ประมาณโอ้ประมาณนั่นแหละ
ล็อกดำฉีกกะเชื่อมล็อกดำค่ะ
ที่หาพันแล้วไปเจ็ดไม้น่ะ ไปเลยว่าท่านแล้วซ้ำให้จอยไปเฮ็ดทางก่อนอยู่ตอนนั้นเอามาแล้ววะ
ไอ้มันไถอีกก็ยึดติดอีกแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ ประเมินความเสียหายแล้วไม่มีอะไรเสียหายมากนะคะ
เอาไปได้จอยอยู่
ปลอดภัยดีทั้งคนขับทั้งรถค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไร่ธนพรเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับไร่ธนพรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ